สวัสดีครับจ้อหลังเกมครับ
ครับ มันกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับเมื่อเป๊ป
ครับ
กวาร์ดิโอลากุนซือที่เรียกว่าเก่งที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับออกมาพูดเรียกร้อง
ทำไมฮะ เกิดอะไรขึ้น
ด็อกเตอร์เป๊ป
ว่า
เรียกร้องให้โอลิแฟนยังอยู่
ไม่ใช่โอ้โหกำลังเป็นเคสนะครับจับกันไปแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยจะบอกว่าเรียกร้องให้แฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้เดอะซิตี้เซนเนี่ยเข้าสนามมาดูกันให้เต็มๆหน่อย
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อผมก็เห็นคำว่าแฟนแฟนนึกว่าโอลิแฟนไงโอ้โห
เพราะว่าเป๊ปบอกว่าเนี่ยมันนักเตะโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดนะเขาเล่าถึงแมตช์ก่อนที่เสมอเซาแธมป์ตันว่าโอ้โหยิงตั้ง16ประตูอะไรอย่างนี้
อืม อ่า
น่ะ2 ลูก10 ประตูเงี้ยไอ้2 นัด10 ประตูเงี้ย
อยากให้เข้ามาดูว่าทีมของเรามีศักยภาพแค่ไหน
ปรากฏว่า
ทำอะไรได้บ้างเนี่ย
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเจอเซาแธมป์ตันจะเป็นงานที่ยากแล้วปรากฏเสมอจริง
เสมอครับ
ปรากฏอยากจะให้เห็นว่าทีมเราทำอะไรได้บ้างปรากฏทำอะไรไม่ได้เลย0-0ครับผม
ไม่แต่มันยิงประตูได้แต่ไม่ได้ไง
โอ้โห
ซึ่งจริงๆเนี่ยฝั่งแฟนบอลเลขาธิการของไอ้กลุ่มแฟนบอลอ่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเป๊ปพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะเพราะ
ฮะ ทำไมฮะ
ว่าเทียบสัดส่วนแล้วจำนวนแฟนที่เข้ามาในสนามเอติฮัดเนี่ยก็ไม่ได้น้อยเพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้เต็มถ้าเทียบสัดส่วนเท่ากับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าลิเวอร์พูลโดยเฉพาะในเกม
ครับ
อืม
ยุโรป
ครับ
แต่เขาก็พูดว่าบางทีการเตะเกมยุโรปอ่ะมันที่อังกฤษไง 2-3 ทุ่มอ่ะแล้ววันธรรมดาเงี้ย
เอ้ยมันยังไม่เลิกงาน
บางคนมันมีภาระมีอะไรแบบนี้ไง
ใช่
พูดไม่ได้หรอกแมนยูยังเต็มเลย
ไม่แต่คือเขาบอกว่าซิตี้มันจะคล่องกว่าหน่อยแต่ไม่ได้หมายความว่าโล่งหลงเลย
ไม่ ลิเวอร์พูลก็ยังเต็มใครต่อใครก็เต็มเพราะว่า
ลิเวอร์พูลเต็ม
ผมเห็นน่ะสนามอ่ะถามว่ามันมีโล่งไหมมันมีโล่งจริง
คนมันอั้น
มีโล่ง
มันมีโล่งโดยเฉพาะที่ยิ่งสูงๆนะยิ่งโล่งเลย
อย่างเชลซีเงี้ยเจอเซนิตซึ่งตามหลักแล้วเขาเรียกว่าต่ำชั้นกว่ากันเยอะลีกนะ
ครับ
ก็เต็มอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
ซึ่งมันก็เลยเป็นกรณีขัดกันแล้วก็ดีแฟนบอลทีมอื่นๆน่ะหรือว่าทีมสโมสรอื่นเนี่ยเขาชอบดูถูกซิตี้อยู่แล้วว่าพวกแฟนซิตี้มันเป็น
มันอยู่ที่แฟนบอล
plastic fan
เขาเรียกว่า
plastic fan ก็คือว่ามันเพิ่งมาประสบความสำเร็จแค่10 ปี
มันเพิ่งมาเก่งเอา 3 4 5 ปีหลัง
ไอ้พวก
เพราะ
นี่
ที่เชียร์เนี่ยมันเชียร์เพราะมันได้แชมป์ดูอย่างลูกปั้นนะมันยังเป็นเมงซองกอมนีกับดาวิดซิบามีที่ไหน
เงินเพราะเงิน
มันยังเป็นยุคใหม่อยู่เลยสมัยก่อนมันต้องนู่นแล้วโอ้โห
เดนิสลออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ลิเวอร์พูลก็ต้องเป็นแชงลี่อะไรเงี้ย
อองตวนชิเบสกี้
แต่แล้วกลับกัน
<laughs> มาร์ควิลลิโฟเอ
อ่ะเขาบอกว่าแฟนบอลอ่ะที่เคยเต็มสนามเมนโรดสนามเดิมของเขานะ
ครับ
อืม
ก็ กลับมาก็ยังมาเชียร์ที่เนี่ยระดับ 2-3 หมื่นคนซึ่งจริงๆถือว่าเยอะนะคือพวกนี้คือโลกหัวจมท้ายกันมา
คือเมนโรดอ่ะมันจุคนได้ประมาณนั้น
ใช่
เขาก็ยังมาที่นี่แต่ไอเนี่ยสนามมันใหญ่เกิน
แล้วก็บอกแฟนเหล่านั้นอ่ะก็คือเชียร์ตั้งแต่ทีมอยู่แบบดิวิชั่น2เงี้ย
เอาแบบเอาตรงๆนะ
ใช่ตั้งแต่ทีมยังเป็นรองบอลอยู่อะ
คือก็ต้องยอมรับความจริงข้อนี้ว่าเขาเป็นเศรษฐีตกข้าวสาร
อืม
เอ๊ะ
ตก
หนูตกข้าวสาร
หนูตกถังข้าวสาร
หนูตกถังข้าวสาร
เศรษฐีใหม่
เออ
ที่อยู่ดีๆก็ พลิกชะตาชีวิต
อืม
แล้วก็สร้างความสำเร็จด้วยเงินตราคุณก็ต้องยอมรับว่าการที่คุณจะสร้างความสำเร็จเป็นถ้วยเป็นรูปธรรมเนี่ย
อืม อืม
มันได้เร็วจริงแต่จะสร้างประวัติศาสตร์อ่ะมันต้องใช้เวลามากกว่านี้
คือนักเตะในแคมป์ที่เป็นเด็กของเขาอ่ะแทบจะไม่มีเลย
จริงๆ อืม จริงๆซิตี้มันก็เหมือนเขาเรียกไงถ้านับย้อนกลับไปอ่ะทีมอื่นอ่ะมันสร้างประวัติศาสตร์มานานเป็นแบบครึ่งครึ่งทศ
บางคนเป็น100 ปี
ครึ่งศตวรรษบ้างอะไรบ้างซิตี้จริงๆก็จะว่าไปก็ถือเป็นการเริ่มต้นของเขาก็ได้นะถ้าเขายังคงอยู่อย่างนี้ไปได้อีกสักแบบ
ต้องใช้เวลาครับของพวกนี้มันต้อง
30-40 ปีอ่ะใช่ไหม
ไอ้ถ้าเกิดเศรษฐีไม่อยากเล่นขึ้นมามันก็แย่เหมือนกันนะ
ใช้เวลา แต่ถ้าใครอยากเป็นเศรษฐี
เออ
นะฉันน่ะสิ
เออโอ้
<laughs> เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันตามเห็นน้าติงนะ
นั่นแหละ ครับ ครับ
น้าติง มองว่าไม่ใช่ธุระของเป๊ป มึงมีหน้าที่ดูแลทีมให้มันพัฒนาและให้คนเนี่ยซื้อใจคนอ่ะพอซื้อใจคนได้คนจะเข้ามาดูเยอะเอง
<laughs> อืม
แต่ไม่ใช่มาเชิญชวนอย่างนี้ไม่ใช่หน้าที่คุณ
ผมว่าจริงๆมันก็เชิญชวนได้นะ
แต่ไม่ใช่
โค้ชคนอื่นก็เคยเชิญชวนนะคล็อปก็เคยไม่ใช่ไม่เคย
แต่ว่าไม่ได้ไม่ใช่ในเชิงที่ว่าไปตำหนิ เออมันเพราะตอนนี้เหมือนทีมก็เอ้ยทำไมต้องมาพูดกันอย่างนี้
พูดทำไมเขามีสิทธิ์
แล้วตอนนี้เป๊ปอะก็ยังมีเหตุว่าถึงแม้จะล่าก่อนหน้านี้จะต่อสัญญาไปแต่ก็มีคนมองว่าถ้าหมดสัญญาฉบับนี้เป๊ปคล้ายๆคล็อปเหมือนกันก็จะบอกว่าตัวเองอ่ะก็จะถึงเวลา
ครับ หมด
แล้วนิสัยเป๊ปนะ
พักผ่อน
ดูเดี๋ยวปีนี้พอไม่ได้เคนปั๊บเนี่ยกองหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ยมันอาจจะเป็นท้ายๆหรือเปล่าที่เขาจะคุมใช่ไหม
เดี๋ยวนัดต่อไปแมนซิตี้จะเจอกับเชลซีจะมีคำตอบว่าแมนซิตี้จะยังอยู่ในเส้นทางแล้วก็อัดเชลซีไหวเปล่า
โอ้โห
ครับ
ใช่
ถ้า
นะฮะ
ใช่
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันท่านผู้ชมเห็นว่าแมนซิตี้จะไปได้ไกลแค่ไหนเป๊ป
เราอยากเป็นเหมือนกัน <laughs> ครับ
ทำหน้าที่ของเขาถูกต้องหรือเปล่า
OnlyFans จะกลับมาอีกไหม
เออ
ครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับเรา3คนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ